สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor ครับผม ครับสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ เป็นรถขุดของแบรนด์ Komatsu นะครับผม พี ซี สิบ เจ็ด ครับผมคันนี้จะเป็นรุ่น เจ็ด แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับผมมีใบมีดดันนะครับผมและบริษัท CNPTractor เราได้ทำการพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างบุ้งกีหรือทำสีใหม่รอบคันนะครับ ทางบริษัท CNPTractor เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องดีเซลสามสูบนะครับผมจะเครื่องจะเป็นของ สาม ดี เจ็ดแปด นะครับผม แล้วก็ปั๊มจะเป็นปั๊มเฟืองนะครับ แห้งๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือปั๊มแห้งๆเลยครับ ครับผมสำหรับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ สองพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วนี่จะเป็นเบาะเดิมนะครับผมเบาะเดิมจากโคมัสุเลยครับ แล้วก็ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ ได้ติดสปอตไลท์ให้เพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับหรือลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ ครับสำหรับคันนี้น้ำหนักรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ผมจะตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถขุดเล็กเก่าญี่ปุ่นของแท้นะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับผม ครับผมทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ ได้นำเข้าโดยตรงจากญี่ปุ่นนะครับ เดือนหนึ่งจะเข้าอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ตู้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ